สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนคลับ สวัสดี FC เนาะค่ะ FC ใหม่ FC เก่า
มาหาของสูง
ท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
สวัสดีครับ มาหาของสูง โอ้ย หั่น
สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินอาหารชั้นสูง เป็นบ่น้อบ่าวสุวิทย์นี่ มาเห็นไว้ค่ะ อยู่นาเจ้าของก็เลยว่า อ่ะ บ่าวสุวิทย์ลองเบิ่ง ทดสอบ เทสเทส มีบ่ แหลกแหกหมานมาแล้วค่ะ บ่าวสุวิทย์ว่า
โอ้
โอ้ย เสียงคุแหม
โอ้ย ไข่เป็นไข่เลยพี่น้อง
แม่นบ่ โอ้ย เห็นบ่ ใหญ่มันเหี่ยเด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาแหละค่ะ หากินหาอยากเนาะค่ะ
โอ้ย
มันเหี่ยหมดแล้วติครูบา
บ่
มีบ่ หมดยัง แรกพี่น้องเป็นจะได มีบ่ล่ะ มีอยู่ อุ้ย มีไข่อยู่
หลายบ่
นั่นมันก็พออันนี้อยู่ ทางพี่
อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แม่อีกก่อน
มดแดงก็พอ มดแดง เออ อยู่บ่อยู่มาหาไอ้มดแดงก่อยแล้วบัดนี้ มีอยู่ งามอยู่ ฮังน้อยๆ นี่ หม่องนี้ก็เป็นตามีอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ค้างไว้ก่อน ไม่สาวกันนักอยู่เลย
น้องบ่าวสุวิทย์สิแย่ฮังนั่น บวย ก็สั่งคนเด้
อุ้ย
ไข่หลายเด้อนั่นน่ะ เขาว่าให้ซ่อมฮังที่มันมีใหญ่ๆ มันคุใส่บ่ล่ะ โอ้ย คุใส่อยู่ อุ้ย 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 ไข่หลายพี่น้อง อุ้ย ใหญ่มดแดงครบตาเด้อ <laughs> อุ้ย คุโขบๆ เลยพี่น้อง <laughs> ไอ้แนวแย่กะห่วงไงไง พอสุวิทย์ว่านักแต่ห่วงก็พอแห้งแล้ว ยับออกมาพี่ ไผคือบ่เที่ยวแรกเฮา
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ถุงกะใหญ่
ถุงกะใหญ่
ไม่เท่ากันเฮ็ดแต่ของใหญ่ๆ ให้ เท่ถืกบ่
ถืกอยู่มั้ง <laughs> มดกัด ว้าย <laughs> การกินมดแดงมันยากที่สุดเลยพี่น้อง
หยอกไป
โอ้ย ไข่มันบ่คันหอยใหญ่แฮง ยังไข่หน่อยอยู่ บ่อยู่มาให้มดแดงก่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บ่ เทลงทางแข็ง เออ พอได้ก้อย ทุบถั่วบัดนี้ทุบคุถั่ว
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย มดกบสาวกรรณิกาว่าหารเขาไก่เลย แสบไปเบิดล่ะ
เอาไปเอาอีก อู้ ตัวนี้ไข่ใหญ่อยู่เฮ้ย
นะ ห้างนี้ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่มีหอนแม่เป่งเลย เฮาเหลียวเห็นอยู่
นี่ดิ
เออ ตัวนี้ไข่ใหญ่
แม่เป่งนำ
เอ้ย มดเบิ่ง
ใต้แดดแล้ว อยู่นี่ละ
เออ
ใต้ออกลงผืนหอนแดด
เคาะ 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 เออ <laughs> ถืบตีนแฮงแท้ <laughs> โอ้ย
ใส่อยู่นี่ เอาออกไหม
พี่น้องเอ้ย แม่สาวก็ทุลักทุเล โอ้ย ไข่แหม อุ้ย ไข่ใหญ่ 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 มันโต่งบ่นั่น โต่งอยู่ดอกเนาะ
วิธีการแหย่มดแดงนะคะพี่น้อง
<laughs> เออ มดกัดอีกแล้ว
ต้องค่อยๆ ตบ
มันมีหลายฮังอยู่ค่ะพี่น้อง มันก็สูงแน่เนาะค่ะ อันไหนก็สูง อันไหนก็ต่ำ อันใดต่ำก็พอเอาได้อยู่
โอ้ย เมืองมันเด้อพี่น้องนะ
เมืองมันสาวกรรณิกาแห้งแล้งตายหมด เขาสิถอนอยู่ แล้วยัง เออ
อุ้ย มาแต่ไสวะ
หลายกระดอกกระเดี่ย ยามถอนมันตีมันสิคบเอา เออ โอ้ย คบเจ็บคบเสียบแท้ เอาได้บ่ สาวกรรณิกาลบก่อนค่ะพี่น้อง เคาะแม่ออกก่อน
บอกเมียใส่ขี้ดินให้มันตาย
มันลงใส่ขี้ดินหอนมันก็เซาแล่น สลบหมดเลย <laughs> ได้บ่
อยู่
ได้ก้อยแท้แม่นบ่มื้อแลงนี่ คุหมดแล้ว โอ๊ย
ไหนล่ะ ลงบ่
ลง เออ <laughs> โอ๊ย มือสมัครเล่นพี่น้อง มือสมัครเล่น <laughs>
มีปีก
แม่เป้งว่าขัวแซ่บ คันทางนี้อยู่ต่ำ
ชมกันชัดๆเลยครับ
เลาะ <laughs> เลาะเลาะไปค่ะ
เดี๋ยว
พอได้ก้อยบ่ล่ะเฮ้ย <laughs> โอ้ย ไผ คือมีแต่แม่มัน ไผ โอ้มีอยู่อู้ย
คุณดี
คูโขบโขบหักหมด
อู้คือแม่อะไร
แม่มันหลาย มันเฮ็ดรังใหม่บ่
อู้
โอ้
แม่เขาบ่ซื้อบ่
เขาเพศสมนะ มันเหี่ยลงคือจั่งมันเหี่ยใส่ ไข่มันเหี่ยบ่
โตมันติ ทางนี้มีแต่โต
ก็หล่นอยู่เดะล่ะนั่น มันบ่ถูกถุงปุ๋ย
บ่ซื้อเจ้าใด คือขี้แหล่แล้วนี่ ค่างานนั่นเนาะ
โอ้ย โอ้โอ้ เหี่ยหมดซะเนาะ เออ ไข่คูออกมาล่ะ พอ แม่หลายคักตัวนี้
ถอยดู
เอาลงใส่ทางเลย เฮ้ย ครบเจ็บดีขนาดได้นี่ แม่หลายบ่ บ่ค่อยมีไข่ อยากลองของละคน เออ ผูเบิด มันมีลูกมันบ่ มีไข่มันบ่ ไข่มันหน่อยอยู่เนาะ ฝนมันบ่ตก
เออ ห้างหนึ่ง
<laughs> อยู่ไอ้มดแดงโคก
ห้างหนึ่ง
โอ้ย
มีห้างหนึ่งเลย
ให้ เอาไปเอาเตีย หลายแต่ห้างใหม่ โอ้ย เหี่ยหมด โอ้ย
แม่มัน โอ้ย
แม่จังได๋เทิงไข่ โอ้ย เหี่ยหมดกะยังว่า
แม่ เฮ้ย มันบ่เข้าบ่
โอ้ย จักสอดแบบใดเด้อเว้ย โอ้ย เหี่ยหลายกว่าใดเบิ่ง
บ่ค่อยมีไข่ ไข่มันน้อย นี่ หลายแต่แม่มัน
ไอ้สาวก็เหยา บ่เหยาก็ย่านบ่ถึงเนาะ อยู่บ่ล่ะ หลายแต่อันเด่นเขาแย่แล้วมันเฮ็ดฮังใหม่
กัดแล้ว กัดแล้ว
เฮ้อ ขู่หมด โอ้ เหี่ยหมด โอ้ย เหี่ยหมด จะว่าอิหยังดอก
ตาย จับหางไว้
โอ้
โอ้ แม่ม่านลุยเองครับ ฮังนี่ สิเป็นมดแดงหรือสิเป็นหยังเนาะนี่ ฮัง สิไข่คือบ่ไข่ ไข่อยู่นะ ส่งคืออยู่ฮังนี่ โอ้ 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 กัดตา เอา ไข่ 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 กระแทกค่อยๆ กระแทกค่อยๆ อู้ เห็นมือน้อง เออ เคาะ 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 อย่าขอใส่ตาเจ้าของเลย เออ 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 ทั้งปีก็ไต่เต็มหนาอยู่พี่น้อง พูด เอา สาวกนิกาเพิ่นอยากลองแหย่มึงเพิ่นว่า เออ เอาอี
แม่สาวก็กัก
เอา ของแหย่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์พี่น้อง <laughs> เออกับคู่แน่แหละธรรมดา เสียมันลงสู่โต้สู่ไข่กับบ่แมน เออเอา เออน่าจะจริงจังแฮง <laughs> ไม่สาวกันนัก <laughs> พี่ห้างหน่อยก็มีทั้งพี่ ห้างหน่อยก็มีพอเอา ก็ลนอยู่ว่ะโอ้ พบหนาพี่น้อง อยากกินของสูงก็จังซี่แหละ
ลงบ่ได้เด้อพี่น้องให้บ่าวสุวินเอาลงให้ เออ แต่คือสิหมานอยู่หั่งนี่หมานบ่ไปส่องมึงเบิ่งหมานอยู่แม่นบ่ไข่ใหญ่บ่ ไข่ใหญ่มีแม่เป่งนำ โอ้ยสะท้อนแสงหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง สาวกนิกายืนอยู่ทางป่าอย่างบ่าวสุวิทย์ยืนในหนทางสาวกนิกาพี่น้อง บ่าวสุวิทย์ง่วงโอ้นั่นได้ไข่บักหลายหนึงอ่ะ <laughs> อื้ออื้อ อุ้ย เต็มหน้าเต็มตาอย่าหลูไปใส่ตาเด้อ เออ เทศหั่งไม้ต่อค่ะพี่น้องหั่งที่สาวกนิกาแย่วังหนึ่งไข่หลายหลาย งาม อีหยังล่ะ
กัดหัว โอ้
เอ้ย ตาย
เอออุ้ย
เต็มหัวอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย การแย่ไข่มดแดง เป็นอะไรที่ยากสุดๆ โอ้ยคูเมิดอุ้ย
อุ้ยมันออกทางไหนล่ะเฮ้ย
มันบ่เข่าเนาะ ก็เห็นมอนบ่เข่านั่น สอดไหม
เอาแล้ว โอ้ยดอกอันนั้นมันหล่น
ดอกอีหยัง
ดอก
ดอกย่างนะ
เออ
โอ้ย โอ้ อุ้ย
โอ้ยมันข้างอามันเนาะ
เหี่ยหมด บ่เข้า เหี่ยออกหมด บ่ได้ พอเอาข้างนอกกัน เหี่ยได้บ่ล่ะ เอ้ยนั่นคูออกเลยนั่น เห็นบ่นั่น
อือ
หลายคัก
ขนาดมันคางาใหม่
เออมันคางา เทอีกแล้วพี่น้อง เออ เออ นี่ จักสีจักแหน่ว่าไข่มดแดง โอ้ย ได้ก้อยแท้ๆ แล้วมื้อแลงนี่ ก้อยคนพร้อม
หัวโป้เบิดละ ตึงหัวตึง
เอ้ย ตอนนี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้หลายบ่ มึง โอ้ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง
หลายอยู่
พอได้ก้อยอยู่
อุ้ยพี่
ตอนนี้เขาก็ไปกวนเอาแม่มันออกแล้วค่ะ
นี่มันไข่หน่อยไข่ใหญ่แหละ
มันก็หน่อยใหญ่ผสมกัน
ปนกันไป อยาก แม่ม่านอยาก
ก้อยไข่มดแดง เตรียมโตเลย แต่ว่าตอน
เดี๋ยวตอนไปงานเช้าแล้วจะ
ไปเฮือนเดี๋ยวสิเช้าให้เบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ ไป กลับเฮือนค่ะพี่น้อง
ไปแล้ว ไปแล้ว
มาเลาะป่ายางแป๊บเดียว
ให้เจ้าของ
เลาะป่ายางแป๊บเดียวนี่ มันหมานอยู่ค่ะ
เอาพี่น้อง นี่กำลังกวน
สิเหลือหลายปานใดบุญ
แต่โตหน่อยมันก็หลาย เอากวนกวนกวน โตแม่มันก็จะเอาไว้ถ้าติดกับข้าว ต้ม
ต้มใส่แกง
แกง
เดี๋ยว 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 นั่งให้มันนี่เดี๋ยว เดี๋ยว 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 สอง
เอากวนเด็ดข้าวหนึ่งละพี่น้อง กวนกวน อุ้ย แม่คือหลายแท้บัด
แม่ แม่หลายกว่าไข่
ว่าไปแหย่ไข่มดแดงคือเอาแม่นมา แต่ก็ได้หลายอยู่ อู้ ไข่เขาอยู่ข้างล่าง เต็มเลยพี่น้อง
ไข่หน่อยกะซ่าง หน่อยใหญ่ปนกันไป นี่นะ ไปแหย่ก่อน
รถเขากำลัง
รถเขากำลังออกมาแหย่คือกัน โอ้
เกือบบ่ทันพี่น้อง
ดีไปหอดก่อน เอาออกมาเขากำลังเข้าไป
ดี เหงื่อแตกพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อากาศ ว่าฝนสิตกก็บ่ตก
เมื่อวานฟ้าฮ้องครึมๆ เป็นตาตกจนว่าบ่ตก
เออ นี่พี่น้อง ว่าแต่ได้น้อยๆ ถือว่า
ได้หลายเติบ
นี่
หน่อยแน่ บักหลายเลย ใหญ่แน่ ผสมกันไปค่ะ
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ พอได้กิน พอหายอยากพี่น้อง
โอ้ บ่แม่นหายอยากแล้ว นี่ บักอย่างหลาย ไปแกงใส่ขี้เหล็กนำ แต่ก้อยนำแล้วนี่
แม่น แต่แซ่บ
แซ่บ
มื้อแลงนี่ละ
บ่ อาจสิบ่มื้อแลง หรือว่าอาจสิเป็นมื้ออื่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ สาวกรรณิกาก็ลิ้นรั่วละ ฮ้อนหลาย
ยังเพิ่นได้เก็บออกดีเด้อพี่น้อง
พ้อกันใหม่อันคลิปทำอาหารนี่แหละค่ะ ทำเมนูมดแดง ไข่มดแดงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยๆ งามๆ นี่ แต่
ว่าแต่สิบ่หมาน แหย่สี่ห้าห้างเอง
แหย่ไปเดียวเนาะ ดีว่าเฮาไปก่อนมีคน
คันไม้ซาวส่งคือก็ดีก็เสียดีอยู่
ยังอยู่สองต้น
แม่น
ว่าเดี๋ยวเขาไปแหย่ เดี๋ยว